สวัสดีค่ะคุณกนกวรรณและก็คุณวัชราค่ะกำลัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังตกใจว่าจะแนะนำว่ามนุษย์ป้าก็อยู่ โล่งอกโล่งใจไปทีนะคะ
แต่แต่ดิฉันนี่สะดุ้งไปเต็มๆแล้วนะคะตอนที่ตอนที่คุณผู้ฟังคะ
คุณหมอบอกมาใช่ไหม
ตอนตอนก่อนเข้ารายการนี่ดิฉันก็เตรียมประเด็นกับคุณหมอนะว่าจะคุยเรื่องอะไรกันดีคุณหมอก็บอกว่าเออเราเราคุยเรื่องมนุษย์ป้ากันไหม
ค่ะ
<laughs> ดิฉันก็สะดุ้งเฮือกฮะ
จะคุยเรื่องของฉันเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ตกใจเลยฮะ นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสมญานามใช่ไหมคะคุณหมอ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ที่มีการเรียก
อืม
คิดได้ยังไง
ขานกันนะฮะแต่แต่ตะกี้นี้ดิฉันถามคุณผู้ฟังไปนะลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูนะคะบอกว่าถ้า เอ่ยชื่อ หรือเรียก มนุษย์ป้าแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังจะคิดถึงบุคคลประเภทไหน
อืม
อ่าคุณหมอลองฟังดูไหมคะ
ค่ะน่าสนใจ
ว่าว่าคุณผู้ฟังเราให้คำจำกัดความหรือนิยามของมนุษย์ป้าไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ท่านท่านแรกบอกว่าถ้าพูดถึงมนุษย์ป้านะก็ต้องเป็นพวกป้าๆนี่แหละ <laughs> พวกป้าที่ชอบม้วนนิ่มตีเนียนเลยจ่ายร้อยจะเอาห้าร้อย เอ้ยจะ
อ๋อ
ร้อยห้าสิบ
จ่ายร้อยจะเอาร้อยห้าสิบนี่ดิฉันแอบแถม <laughs> ดิฉันแอบบิดนะเนี่ยแอบเติม
ค่ะ
ตีเนียนจ่ายร้อยจะเอาร้อยห้าสิบนะฮะ
อืม
อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งนี่ดิฉันแสลงใจมากคุณอลิสลาอ่านเถอะ
คุณผู้ฟังบอกบอกว่ามนุษย์ป้านี่น่าจะเป็นสาวที่ยังไม่แต่งงาน
ไม่เกี่ยวไม่
เข้าข่ายไหมเนี่ย
ดูใจร้ายไปนะ
จริงๆแล้วมนุษย์ป้าเนี่ยนะคะที่ที่คนเขาเรียกขานกันนะคุณหมอเนาะแล้วแล้วมันก็เป็นคำที่สื่อไปถึงพฤติกรรมด้วยเนี่ย จะเป็นกลุ่มคนประเภทไหนคะ
คุณหมอขำด้วย
จริงจังนี่ดิฉันถามจริงจังนะคุณหมอ
หมดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยแต่ว่าแหมชื่อเขาจริงๆแล้วฟังแล้วมันตอนแรกก็อดรู้สึกแบบเออมันก็มันก็น่ารักอะค่ะ
อ่า
อ่
อ่า
ขำนะคะก็คำว่าป้าเนี่ยก็ก็ก็บอกวัยแล้วนะคะ
า
เห็นภาพเลยค่ะเห็นภาพมาเลย
บอกบอกเพศบอกวัยนะคะซึ่งก็อืมอืมป้าป้านะคะ
อ่า ดัดดัดผมแน่นอนดัดผม
พอมัน
อ่าอ่า
ลอนใหญ่ๆด้วยนะ
ท้วมนิดๆนะคะท้วมนิด
อ่า ค่ะ
<laughs> แล้วก็อาจจะมีสายตา
มี มีไฟได้ไหมคะมีไฟ
มีสายตามีท่าทีที่ความเป็นป้าเนี่ยนะคะคือผ่านโลกผ่านชีวิตมามากเพราะฉะนั้นเนี่ยสายตาท่าทีของเธอก็คงจะดู
ค่ะ
ระแวดระวังแล้วก็ค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังสามารถจัดการได้อะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ฟังเราก็จะเห็นภาพเออก็ถ้าผู้สูงอายุที่เรารู้สึกชื่นชมยินดีเราเรียกป้าเฉยๆแต่ในกรณีอย่างเงี้ยเน้นคำว่าเป็นมนุษย์ป้าเขาอีกด้วย เรากับจะทำให้เป็นศัพท์เฉพาะแล้วก็ศัพท์เฉพาะในที่นี้เนี่ยก็ได้ถูกใช้กันอย่างซ้ำๆพอสมควร แล้วก็สะท้อนถึงความหมายที่ ก็อย่างน้อยๆนะคะหมอก็เชื่อว่าคงไม่มีใครรู้สึกดีใจสบายใจที่จะถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์ป้าแน่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้ว
ยกเว้นว่าเราจะเรียกตัวเราเองนะ <laughs> เรียกเรียกตัวเองไม่เจ็บค่ะ <laughs> ถ้าถ้าโดนคนอื่นเรียกเนี่ยเจ็บปวด
ค่ะต้องต้องคิดนานหน่อยเลยนะคะว่าจะมาไม้ไหนจะไปยังไงกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในในกรณีของมนุษย์ป้าที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหมอไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังได้ให้ความคิดเห็นให้มุมมองกับคุณกนกวรรณและคุณริศลาไว้มากน้อยแค่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ ก็ประมาณว่าเป็นพฤติกรรมที่เหมือนเหมือนได้ได้คืบเอาศอกอะค่ะ
อ่าฮะอยากลงทุนร้อย
เสียน้อยแต่จะเอามากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะก็เป็นเป็นศัพท์ที่เอ่อเข้าใจว่าคงจะมีการระบาดอย่างรวดเร็วนะคะเนื่องจาก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็แก่ง่ายตายยาก
อุ้ย ดูสะดุ้งสะดุ้ง
เพราะฉะนั้นภาวะของความเป็นป้านี่ก็คงจะมีอย่างชุกชุมในสังคมของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่านี่คือปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงผู้หญิงที่ สูงวัยนิดนึงนะคะมีอายุนิดนึงแต่ก็คงไม่ถึงไม่ถึงเข้าข่ายว่าเป็นคุณย่าคุณยายเป็นระดับป้าซึ่งหลังจากการประมวลความรู้สึกของสุภาพสตรีทั้งหลายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อก็เก็บข้อมูลมาได้คร่าวๆค่ะว่าเวลาที่สุภาพสตรีถูกเรียกว่าน้องอันนี้ก็คงจะเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะคะรู้สึกว่าเป็น
โอ้โห
ค่ะ
น้องเป็นน้องน่ารักน่าเอ็นดู
โลกสวยเลยค่ะ
ค่ะพอถูก
ดิฉันก็เคยถูกเรียกว่าน้องนะคะ
มีการละครั้งหนึ่ง
การละครั้งหนึ่ง
เคยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พวกเราเคยถูกเรียกว่าน้องกันมาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ
เราเราเคยเราเคยถูกเรียกว่าน้อง
และแล้วก็ถูกยกระดับเป็นพี่
ใช่
ค่ะ
เราก็ยังพอทำใจได้อยู่นะคะพอทำใจได้อยู่แล้วก็พอมาเป็นน้า
ใช่ค่ะ อ่า
อ่
อ่า
อันนี้ก็ยังแบบกลืนน้ำลายเอื้อกนึง
า ยังรับได้ยังรับได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขั้นตอนตรงนี้แหละค่ะการกระโดดเข้าสู่ความเป็นป้าเนี่ยมักจะเป็นความสะเทือนใจของผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะคะมันบอกถึงความมากด้วยอาวุโส
ค่ะ
มันบอกถึงการมีประสบการณ์ชีวิตที่เนิ่นนานมากว่าคนอื่นพอสมควรนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าจะหนักไปกว่านั้นคือเป็นคุณย่าคุณยายซะเลยอีกนะคะ
โอ้โห
หลายๆคนบอกว่ายังรู้สึกสภาพดีกว่าป้าด้วยซ้ำ
ค่ะดิฉันดิฉันก็มีทางเลี่ยงนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ดิฉันนี่ก็พยายามให้น้องๆเนี่ยเขาเรียกว่าเจ๊
อ่า
<laughs> คือขอขอไม่เป็นป้าขอขอหยุดแค่ตรงนี้
ยังเบา ค่ะเบาลงนิดนึงเพราะว่าถ้าถ้าสมมติจะเป็นเจ๊แล้วขั้นต่อไปของเจ๊คือซิมแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ๊ย จะจะรีบเกษียณตัวเอง
ซึ่งซึ่งซิมกับป้านี่หมอหมอเชื่อว่า แต่ว่า
ขอขอเป็นป้าแล้วกัน
รากศัพท์อาจจะไม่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 แน่ใจว่าอะไรจะจะอายุมากกว่ากันนะคะแต่ความรู้สึกของเราเนี่ยซิมมันได้อารมณ์
ค่ะ โอ้โหซิม
ได้อารมณ์แบบว่าดูดูปล่อยเนื้อปล่อยตัวดูอะไรอย่างนี้มากขึ้นด้วยนะคะ
อ่า ซิมซิมนี่เหมือนวัยประคับประคองเลย <laughs> ต้องมีคนประคับประคองนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเราเราภูมิใจกับคำว่าป้า ถ้าหากว่าเขาจะเปลี่ยนจากคำว่าซิมมาเป็นคำนี้ให้กับเรานะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าจะเลือกได้แล้วเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมคำนี้สักเท่าไหร่ถึงแม้จะเป็นการให้เกียรติ บุคคลที่เป็นญาติผู้ใหญ่ก็ตามนะคะเราไม่นิยมที่จะเป็นญาติผู้ใหญ่ในขั้นนี้กัน
ค่ะ
มากที่สุดนะคะ
เออไม่ค่อยอยากได้รับเกียรตินี้ค่ะ <laughs> ไม่ค่อยอยากมีลูกมีหลานเยอะๆเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยคำศัพท์นี้มันไปไกลกว่านั้นนะคะมนุษย์
ค่ะ
ค่ะ
ป้าเนี่ยจะหมายถึงผู้หญิงที่อาวุโสพอควร
ค่ะ
แล้วก็จะมีลักษณะของความเจ้ากี้เจ้าการ
ค่ะ
อืม
เป็นมนุษย์นักจัดการมีประสบการณ์การจัดการขั้นสูงนะคะและการจัดการขั้นสูงนี้ก็จะเป็นอย่างที่เมื่อสักครู่คุณกนกวรรณคุณอนิสลาบอกเราเนี่ยค่ะว่าเป็นการจัดการเพื่อให้ตนเองเนี่ยได้สิทธิเหนือกว่าคนอื่น
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
นะคะ ลงทุนไปหนึ่งร้อยแต่ดิฉันจะขอสิทธิสักร้อยห้าสิบนะคะจะมีการเรียกร้องมากกว่าแล้วก็มองเห็นความชอบธรรมที่จะได้มากกว่าในมุมมองของของคุณป้าเองอะนะคะว่าฉันมีมุมมองของความชอบธรรมตรงนี้เพราะฉันอาวุโสกว่านั่นเอง
ค่ะ อ่า
อื
เป็นธรรมดาที่บรรดาหลานๆทั้งหลายจะต้องเกรงอกเกรงใจฉัน
ม
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นมนุษย์ป้าเนี่ยมักจะถูกเหน็บแนมเสียดสี ในส่วนหนึ่งของความเป็นอภิสิทธิชนนะคะ
อ่าค่ะ
ที่เหนือกว่าด้วยวัยวุฒิ
ค่ะ
สะเทือนใจมากเลยนะคะแล้วก็ด้วยประสบการณ์ความรอบรู้เพื่อเอาเปรียบ
นี่แหละค่ะ อ่า
อันนี้เจ็บปวดนะคะเนี่ย
เจ็บเจ็บปวดได้แต่แต่บางคนอาจจะเริ่มจะเริ่มเห็นอานิสงส์ของรอยตีนกาก็ตรงประเด็นนี้แหละค่ะ
ต่อว่าต่อขานกันมา
<laughs> เริ่มรู้สึกว่านี่แหละริ้วรอยของเรามันมีคุณอเนกอนันต์ก็ตรงนี้แหละทำให้เราได้สามารถใช้อภิสิทธิ์ของความอาวุโส
ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะไม่น่ารักตรงที่ว่าเอาอภิสิทธิ์อันเนี้ยไปเอาเปรียบคนอื่นใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะทีนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะต้องสะเทือนใจกันมากขึ้นก็คือความเป็นอภิสิทธิ์นี้เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะถูกยอมรับได้มากพอสมควรในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะและอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นอดีตที่ฝากความทรงจำแล้วก็บอกเล่าเป็นประสบการณ์ค่านิยมที่ ตัวคุณมนุษย์ป้านั่นแหละค่ะยึดถือมากกว่าใครๆแต่โลกที่หมุนไปไม่ได้ทำให้คนรุ่นใหม่คนที่เป็นรุ่นหลังๆจากมนุษย์ป้านั้นเขายึดถือตามไปด้วยสักเท่าไหร่
ค่ะ อ่าคือป้าก็คิดของป้าคนเดียวแหละคน
ไม่งั้นแล้ว เออ
อืม
อื่นเขาไม่ได้คิดแบบป้าเลย
ใช่เขาไม่ได้คิดด้วยเลย
อ่า
ถ้าเกิดเขาคิดเหมือนกับเราเขาจะไม่เรียกเราด้วยคำที่ สะเทือนใจขนาดนี้นะคะก็มันอาจจะสะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมแล้วนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการที่เราจะให้เกียรติผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่อาวุโสกว่า เริ่มลางเลือนลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตราบเท่าที่ผู้อาวุโสในฐานะของมนุษย์ป้าเนี่ยคือมนุษย์ป้าเนี่ยมันจะถูกเรียกในคนที่มีความพร้อมในเชิงร่างกายนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีความบกพร่องไม่ได้มีความอ่อนแอสักเท่าไหร่เผลอๆจะดูกล้าวดูแกร่งกว่าคนอื่นด้วยซ้ำด้วยประสบการณ์ชีวิตที่มากมายเนี่ยค่ะเพราะถ้าหากว่าเป็นถึงขั้นคุณย่าคุณยายต้องการการประคับประคองเนี่ยท่านเหล่านี้จะไม่ถูกเหน็บแนมแล้วก็ถูกเรียกว่ามนุษย์ป้า
แข็งแรงด้วย
ค่ะ
แต่มนุษย์ป้านี้ตัวจริงต้องดูแข็งแรงนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
เรียกร้องได้โวยวายได้นะคะดังนั้นสิ่งที่เราเข้าใจว่าสังคมจะให้เกียรติเราในฐานะผู้ที่เหนือกว่าด้วยวัยวุฒินั้นณวันนี้หากร่างกายเราพร้อมปัญญาเราพร้อม สังคมหรือคนรุ่นหลังอาจจะไม่ได้มองเราเช่นนั้นอีกแล้วนะคะ
อืม
ค่านิยมคติความเชื่อที่มองว่าให้เกียรติผู้ใหญ่เคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่อ่อนน้อม แล้วก็ผู้ใหญ่มาก่อนนั้นอาจจะไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะถ้อยคำแบบนี้เนี่ยมันเปรยมันลอยลมมาถึงเราได้ส่วนหนึ่งถึงเรา
ค่ะ ถึงเราแบบจงใจด้วยนะคะบางทีก็ถึงเราแบบจงใจเลยนะคะ
มันมาถึงได้เนี่ยก็แสดงว่านอกเหนือจากเขาไม่ได้มองถึงความต้องให้เกียรติแล้วเขายังมี ความตั้งใจความมุ่งมั่นที่จะแสดงออก นะคะ
ค่ะ
ที่จะให้ข้อมูลย้อนกลับให้บรรดา คุณป้าทั้งหลายได้รู้ว่าจงเป็นแค่คุณป้าธรรมดาอย่าได้เป็นมนุษย์ป้าที่น่าเบื่อหน่ายเหล่านั้นเลย
อืม ค่ะ
การพยายามที่จะสื่อสารบอกกล่าวซึ่งอาจบางครั้งอาจจะบวกถึงอารมณ์ของการเสียดสีเหน็บแนมนั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมของเรา
ค่ะ
นะคะซึ่งสัญญาณนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าถ้าหากไม่มีการปรับตัวแล้วแล้วเราก็เก็บเกี่ยวเอาถ้อยคำเหล่านี้เนี่ยมาในมิติมุมมองด้านลบเท่านั้นโอ้โหเราได้ยินใครพูดถึงเราว่าเป็นมนุษย์ป้า แล้วถ้าเราสมมติว่าเราไม่ได้เตรียมใจไม่ได้พร้อมที่จะปรับตัวมาก่อน นึกได้เลยนะคะว่าคนคนนั้นเนี่ย ถ้าอย่างน้อยที่สุดเราก็คงรู้สึกว่าไม่อยากจะมองหน้าเขา
อืม
แต่ถ้ามากไปกว่านั้นก็อาจจะแผลงฤทธิ์ความเป็นมนุษย์ป้าเดินเข้าไปแป๊กแป๊กแป๊กใส่เลยก็ได้เพราะฉะนั้นคือมนุษย์ป้าตัวจริงมีอะไรหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ดังนั้นปลายทางของเอ่อการไม่ยอมปรับตัวกับ ที่มาของการเกิดประโยคนี้คำนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้มนุษย์ป้าและมนุษย์ชาวโลกคนอื่นๆเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างค่อนข้างจะ แปลกแยกแล้วก็อาจจะลงเอยด้วยความรู้สึกขัดแย้งต่อกันค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ยค่ะหมอคิดว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนของปัญหาที่ค่อยๆตามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
นี่ ค่ะเหมือนกับว่าบรรดา
แต่อย่างไรก็ตามค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าอย่างเป็นในมุมของมนุษย์ป้าเนี่ยก็อาจจะมองว่าอุ้ยเด็กๆเขาไม่เคารพเราเขาไม่ยอมยอมไม่ยอมลงให้เรา กลายเป็นมองคนอื่นด้วยความก้าวร้าวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะด้วยความก้าวร้าวอันเนื่องมาจากความรู้สึกว่าเราถูกกระทำจากความก้าวร้าวมาก่อน
อ่า ค่ะ
พวกเขามาก้าวร้าวกับฉันได้ยังไงฉันเป็นผู้ใหญ่
อ่า อ่า
ทำไมถึงไม่ให้เกียรติฉันทำไมถึงไม่ดูแลฉันทำไมถึงไม่ให้โอกาสฉันมากกว่าอะไรทำนองนั้นเหมือนที่
ค่ะ ทำไมถึงไม่ยอมยอมให้ฉันได้ประโยชน์ด้วย
ไม่ยอมฉัน อ่าเหมือนอย่างที่ฉันเคยยอม
อ่า เออ
คนรุ่นก่อนหน้าฉันมาก่อนนะคะส่วนใหญ่มนุษย์ป้าเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนเองทำก็เพราะเชื่อว่านี่คือสิทธิที่คนรุ่นนี้สามารถทำได้
ค่ะ อืม
แต่เป็นความเชื่อที่เราเริ่มไม่เหมือนกับมนุษย์รุ่นหลังๆซะแล้วนะคะ
ใช่ นะคะ
แต่มีอีกมุมหนึ่งนะคะหมอคิดว่าถ้ามนุษย์ป้า สามารถที่จะเปิดใจ แล้วก็ยอมรับได้ว่า สังคมของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามโลกที่หมุนไป การแสดงออกที่ชัดเจนมากขึ้นของคนรุ่นหลังนั้น ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับถึงรับรู้ถึงความคับข้องใจของเขา เขาไม่ต้องอดทนไม่ต้องเก็บเอาไว้แล้วก็ไปแอบนินทากันทีหลังหรือว่าซ่อนเร้นเป็นความรู้สึกไม่พออกไม่พอใจในสังคมที่เร่งรีบแล้วก็ต้องการความเท่าเทียมมากขึ้นทุกทีทุกทีนี้ การที่เขาได้สะท้อนออกมาด้วยคำพูดแบบนี้ด้วยถ้อยคำแบบนี้ซึ่งมัน ก็อย่างน้อยที่สุดนะคะ หมออดรู้สึกไม่ได้ว่ามันมีนัยยะของอารมณ์ขันแฝงอยู่นิดๆเมื่อสักครู่ฟังคำนี้แล้วขุ่นๆใจก็จริงแต่ว่ามันก็หัวเราะนะคะ
ค่ะ
ก็หัวเราะว่าเออเออใช่มันก็แบบเป็นศัพท์ที่แหมเข้าท่าจังเลยเนาะมันแทนแทนความรู้สึกบางอย่างกับมนุษย์บางคนได้จริงๆนะคะ
ค่ะ
คุณก็เป็นการสะท้อนให้มุมมองที่ มีอารมณ์ขันเพิ่มความสดใสแล้วก็ลดความขุ่นเคืองลงไปได้ แล้วก็คำพูดแบบนี้เตือนให้เรารู้ค่ะว่าเราอาจจะเข้าใจความรู้สึกของคนรุ่นหลังเนี่ยน้อยไปสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะเข้าใจถึงสิทธิเข้าใจถึงบทบาทของเขาไม่ครบถ้วนไม่ตรงกับสภาพความเป็นจริงณปัจจุบันนี้ ฉะนั้นคำแบบนี้คงจะทำทำให้เราได้เปิดใจให้กว้างขึ้นเตรียมใจให้รับกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงอีกมากมายหลายเรื่องแล้วก็ถ้าหากว่าเราทำเช่นนี้ได้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามนุษย์ป้ากับมนุษย์หลานก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
หลานๆก็คงจะเข้าใจเราแล้วก็คงจะมองเห็นจุดดีๆของเราที่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือว่าใช้สิทธิเกินหรือไปเบียดบังคนอื่นเขาอะนะคะ
ค่ะแม้จะเป็นมนุษย์ป้านะแต่ก็ขอเป็นมนุษย์ป้าแบบเอ่อประเภทได้โหวตเป็นดาวประจำออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีตำแหน่งด้วยเป็นดาวคณะเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออมีมีคุณผู้ฟังถามมาแหมใจตรงกันมาก
ค่ะ
มาจากสุภาพบุรุษทั้งคู่ค่ะ
อ่า
ท่านแรกนี่มาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะอีกท่านหนึ่งมาทาง Facebook ทาง Facebook นี่มาจากฝรั่งเศสเลยมั้งคะน่าจะน่าจะมา
ค่ะ
ค่ะ
จากต่างแดนเลยล่ะค่ะ
มาไกลค่ะ
มาไกลนะคะประเด็นเดียวกันเลยค่ะ เอ่อทำไมไม่มีมนุษย์ลุงบ้างล่ะครับ ทำไมมีแต่มนุษย์ป้า นะท่านนี้บอกว่าฟังดูแล้วเหมือนวัตถุโบราณยังไงไม่รู้นะครับ
ค่ะ
จากคุณสมพงษ์นะคะบอกว่าไม่ได้ฟังมานานมากแล้วเพราะว่าถูกวิทยุชุมชนเบียดตอนนี้ฟังชัดเจนแล้วนะคะสำหรับ เก้าสิบหกจุดห้า แหมนะคะน่ารักมากเลยคุณสมพงษ์ขอบคุณมากค่ะ
อืม ตกลงมีไหมคะมนุษย์ลุง
มีไหมคะ
ค่ะก็อาจจะมีการกำหนดศัพท์คำนี้เร็วๆนี้นะคะแต่ว่าหลังจากคำแนะนำของคุณผู้ฟังของเราแต่อย่างไรก็ตามนะคะมันมีความแตกต่างทางเพศอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนะคะ
อ่า ค่ะ
เป็นความ จะใช้คำว่าเป็นจิตวิทยาที่แตกต่างกันหรือเป็นพัฒนาการทางจิตใจที่แตกต่างกันก็คงมีส่วนด้วยนะคะในผู้หญิงที่อยู่ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยด้วยธรรมชาติของความเป็นนักจัดการเนี่ยผู้หญิงจะโดดเด่นเรื่องนี้มากขึ้นนะคะและนอกจากจะโดดเด่นในความเป็นนักจัดการ
ค่ะ
แล้วเธอยังเป็นนักจัดการที่มีความละเอียดอ่อนสูงมาก
อืม
เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องจุกเรื่องจิกเนี่ยเธอจะสามารถเก็บงำทุกๆรายละเอียดได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมญาของมนุษย์ป้าเนี่ยนะคะ <laughs> ความเป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะลงทุนหนึ่งร้อยแล้วก็ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบนั้นก็เป็นเพราะว่าความมีสายตาอันแหลมคมของเธอในการจะเก็บเกี่ยวสิ่งละอันพันละน้อยที่เธอสามารถทำได้เหนือกว่าคนอื่นซึ่งบรรดาคุณลุงทั้งหลายท่านไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ผู้ชายที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยมักจะเป็นคนที่ไม่เก็บตกในรายละเอียดมากมายนักแล้วก็จะมีแนวโน้มของการปรีประนีประนอมสูงกว่าเพศหญิงนะคะอันนี้ก็เลยทำให้มนุษย์ป้ายังคงเป็นเอกลักษณ์ที่คุณลุงทั้งหลายไม่สามารถจะมาแข่งสู้ในนามของมนุษย์ลุงได้นะคะ
ค่ะ โอ
ก็ยอมยอมคุ้ณป้าไปเถอะนะคะคุณลุงขา
ค่ะว่าดิฉันก็เข้าใจว่าดิฉันคิดคิดเอาเองตอนตอนที่ก่อนที่จะฟังคุณหมออธิบายเนี่ยดิฉันพอคุณผู้ฟังบอกว่าทำไมไม่มีมนุษย์ลุงบ้างดิฉันก็เข้าใจว่าเอ๊ะหรือไอตอนที่เขายังไม่เป็นลุงเป็นป้ากันเนี่ยคุณลุงเนี่ยปล่อยให้ปล่อยให้ศรีภรรยาเนี่ยจัดการทุกอย่างมาโดยตลอด
ค่ะ
พอจนกระทั่งถึงวัยเป็นคุณลุงคุณป้าปั๊บ คุณลุงก็เลยเคยชินกับการที่ ไม่มีไม่มีคอมเมนต์ใดๆปล่อยให้
อาจเป็นไปได้ เงียบเงียบดีกว่าใช่ไหม
เออพอมาถึงวัยคุณลุงคุณป้าแล้วคือด้วยความที่อยู่กันมานานไงคุณป้าก็เคยชินกับการจัดการมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นคุณลุงก็เลยรู้สึกว่าไม่มีโหมดของการตัดสินใจ
ค่ะ มนุษย์ลุงนี่ความหมายเป็น ชาย
อ่ะ
กลางคนที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อย
เออ นี่หรือเปล่าที่ทำให้ไม่มีมนุษย์ลุง
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
กลายเป็นมีแต่มนุษย์ป้า
ค่ะเพราะมนุษย์ลุงจะไม่แรงนะคะไม่น่าสนใจเท่ามนุษย์ป้า
เออ นะคะคือมนุษย์ลุงนี่อาจจะถูกทำลายโหมดการตัดสินใจไปแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะคะหรือหรือพอฟังคุณหมออธิบายนะคะก็เลยยิ่งทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างหญิงชายว่าพอไปถึงวัยหนึ่งเนี่ยฝ่ายหญิงมักจะเป็นคนที่ยังเหมือนกับอาจจะยังยึดติดอยู่หรือเปล่าคะคุณหมอคะยึดติดกับขนบเก่าๆวิธีปฏิบัติธรรมเนียมปฏิบัติเก่าๆที่เราเคยทำให้คนอื่นแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่มันก็ต้องทำกับเราแบบนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่สำหรับผู้ชายเนี่ยเขาอาจจะปล่อยวางได้มากขึ้นเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกมากขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยยึดติดแบบผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นที่สุด ใช่ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในจิตวิทยาความแตกต่างของ เออเนี่ยค่ะมนุษย์สองเพศที่มาจากดาวกันคนละดวงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ยิ่งยิ่งอายุมากขึ้นนะคะมนุษย์ผู้ชายก็จะยิ่งเก็บรายละเอียดน้อยลงยึดติดกับสิ่งต่างๆน้อยลง
อ่า ค่ะ
สบายใจเพลิดเพลินกับสิ่งเฉพาะหน้าได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
แต่มนุษย์ผู้หญิงเนี่ยจะคิดย้อนหลังไปได้หลายสิบปีนะคะ แล้วก็
เช่นเช่น
มองไร
ผ้าเช็ดหน้าที่เคยเปื้อนลิปสติกเนี่ยสิบปีที่แล้ว <laughs> ยังจำยังจำได้อยู่เลยนะ
ยังจำได้อยู่นะคะแล้วก็ยังคิดล่วงหน้าไปอีกแบบเป็นหลักหลายสิบปีด้วยเช่นกันบางครั้งเนี่ยหลายๆคนจะสงสัยว่ามนุษย์ป้าจะอยู่ถึงตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านก็จะมองการไกลแล้วก็
ค่ะ
เก็บตกทุกๆอย่างมาเป็นประเด็นปัญหาได้หมดนะคะเต็มไปด้วยความระแวดระวังและบางครั้งถึงขั้นระแวงผลประโยชน์ที่จะสูญเสียไปของตนเองด้วยนะคะนี่ก็คงเป็นอีกส่วนหนึ่งของความแตกต่างแต่แหม
ค่ะ
ขอร้องเลยนะคะบรรดาหลานๆว่า
ค่ะ
คนเป็นมนุษย์คนเป็นป้าทั้งหลายในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้หมายถึงจะเข้าข่ายเป็นมนุษย์ป้าตามคำนิยามของบรรดาหลานๆทุกคนหรอกนะคะ
ใช่บางที
ป้าป้าน่ารักน่ารักก็มีอยู่หลายคน
บางทีคุณป้าคุณป้าบางคนนี่ก็ตีเนียนสนิทกับหลานๆเลยนะคะพฤติกรรมใกล้กัน
แต่ว่า เข้ากันเข้ากันนะคะ
เป็นแก๊งกัน ทีนี้ใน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 มุมที่เราคุยกันวันนี้ดูเหมือนว่าเป็นเป็นโหมดที่น่ารักดีนะคะคุณหมอคือมันเกิด
ค่ะ
ค่ะ
มันเกิดพฤติกรรมแบบเนี้ยเออ
มันเบาๆ
อืม
แต่ถ้าถึงขั้นว่ามนุษย์ป้าเริ่มรู้สึกว่า ไม่มีความสุข
อืม
หรือ เข้ากับคนอื่นได้ยากด้วยความเป็นมนุษย์ป้าของตัวเอง นะคะหรือหรือมนุษย์หลานเนี่ยที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์ป้าแล้วรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบตลอดเวลามันควรจะมีวิธีการสร้างความปรองดองยังไงดีไหมคะระหว่างมนุษย์หลานกับมนุษย์ป้า
ค่ะ ภาษาน่ารักน่ารักช่องว่างระหว่างมนุษย์หลานกับมนุษย์ป้าเนี่ยนะคะเป็นปัญหาหนึ่งที่เราเจออยู่ได้ในสังคมทุกยุคทุกสมัยนะคะไม่ใช่แค่ปัจจุบันเท่านั้น
อ่ะฮะ ค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องของความแตกต่างของช่วงวัยที่ทำให้เกิดช่องว่างของความเข้าใจขึ้นมาค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมาย้ำเน้นถึงคำว่ามนุษย์ป้าที่เกิดขึ้นในยุคนี้
อืม
ซึ่งมันสะท้อนถึงที่มาอย่างที่เราได้คุยกันไปแต่ว่ามุมมองที่ต่างกันของช่วงวัยเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะคะและถ้าหากว่าเราปล่อยให้
ค่ะ
มุมมองที่แตกต่างตรงนี้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยมันกว้างขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะว่าในครอบครัวนั้นๆการอยู่ร่วมกันตรงนั้นเนี่ยจะไม่มีความสุขค่ะ การที่ต่างฝ่ายต่างไม่สามารถแสดงความเห็นอย่างเปิดเผยจริงใจบนพื้นฐานของความปรารถนาดีต่อกันได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่สามารถมีสิ่งนี้เนี่ย เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าการเข้าไปใกล้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยมันเหมือนมีอะไรที่เดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ผลักไสให้เราเด้งออกมาจากกันบางครั้งถ้าหากว่าต่างคนต่างเด้งออกมาโดยดีซะก็คงจะเรียกว่าเลี่ยงๆกันไปแล้วจบถ้ามีพื้นที่กว้างขวางมากพอที่ต่างคนต่างจะแยกย้ายกันไปได้แต่ในกรณีที่สิ่งแวดล้อมที่จำกัดการควบคุมด้วยเหตุผลอื่นๆก็แหม
ค่ะ
บรรดามนุษย์ป้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงคนอื่นได้และคนอื่นก็หนักกว่านั้นคือหลีกเลี่ยงมนุษย์ป้าไม่ได้เลย
ค่ะ
การอยู่กันบนความแปลกแยกนี้เนี่ยจะเป็นที่มาของความขัดแย้งแล้วก็โรคต่างๆทางจิตใจได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ความรู้สึกเกรี้ยวกราดโกรธเคืองน้อยอกน้อยใจเหล่านี้เนี่ยเป็นแก่นแกนที่จะทำให้บรรดามนุษย์ป้าซึ่งโดยวัยแล้วเนี่ยวัยกลางคนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของปัญหาต่างๆตามวัยเช่นจะมีวัยทองตามมานะคะจะมีเรื่องของเอ่อการสูญเสียเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาของวัยนี้เนี่ยทำให้ท่านเหล่านี้เนี่ย เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ได้ และถ้าหากว่ามาเจอว่าคนรอบตัวของของท่านเหล่านี้เนี่ยเกิดอาการปฏิเสธด้วยแต่ท่านเองก็ไม่ได้มีความยืดหยุ่นทางจิตใจที่จะเปิดใจยอมรับแล้วก็ปรับตัว โน่นเลยค่ะมองเห็นชัดๆเลยค่ะว่าจะซึมเศร้าเอาง่ายๆแล้วก็ความเป็นมนุษย์ป้าบางท่านเนี่ยนะคะที่อาการที่จิกตีเยอะๆนะคะเรียกร้องแยะๆเนี่ยบ่อยครั้งก็อาจจะมาจากพื้นฐานของความรู้สึกว่าตนเองเนี่ยจะต้องคอยปกป้องตัวเองเสมอๆต้องเรียกร้องเพื่อตัวเองเสมอๆเพราะถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นแล้วก็จะถูกละเลยหรือมองข้ามในคนอื่น
อืม นะคะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำนะคะ
ค่ะ
คนภาคภูมิใจในตนเองต่ำจะมองโลกแง่ร้ายบางครั้งถึงขั้นระแวงความไว้เนื้อเชื่อใจที่คนอื่นจะมีให้กับตัวเอง ซึ่ง คงทำให้เราเห็นภาพชัดๆได้ละค่ะว่ามนุษย์ป้ามีหลายแบบ
อืม
เป็นมนุษย์ป้าที่อ๋อเป็นเพียงแค่ความเชื่อที่แตกต่างกันเป็นช่องว่างระหว่างวัยธรรมดาปรับตัวนิดหน่อยก็ลงตัวหรือเป็นมนุษย์ป้าที่อาจจะมีรากฐานบางอย่างทางจิตใจที่เป็นปัญหาอยู่แล้วก็ต้องอาศัยการดูแลตนเองหรือถูกคนอื่นดูแลอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังส่งข้อความมาปิดท้ายบอกว่ามีมนุษย์ป้าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะเป็นประเภทป้ามหาภัยก็มีนะคะ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นขั้นกว่าขึ้นไป <laughs> นอกจากมนุษย์ป้าเป็นคุณป้ามหาภัยเลยทีเดียวนะคะขอบคุณมากที่ส่งเวอร์ชันนี้มาปิดท้ายกันคืน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ขอบคุณคุณหมออย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับคำแนะนำแล้วทำให้เราได้เข้าใจเนาะไม่ใช่แค่รู้จักแต่เข้าใจถึง
ค่ะ
แต่ไม่เป็นนะคะ
ความเป็น
ไม่ไม่ใช่แน่นอน
อาจจะพยายามจะพยายาม นะคะของความเป็นมนุษย์ป้าในยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะคะคุณหมอคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคืนนี้
สัปดาห์หน้าคุยกันใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ